สวัสดีครับ โอ้ผมบังหน้าเลยนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องมูเช Channel กันอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ทุกคนอยู่กับเรา Tuanoteniki นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตการแต่งหน้าของเรากันดีกว่าเนาะหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ทำคลิปแต่งหน้ามาประมาณปีกว่าๆหลังจากที่หายไปก็คือคลิปนี้นะคะทุกคนคลิปแต่งหน้าผู้ชายเป็นสิวใช่ไหมปีนั้นน่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบสำหรับคลิปนี้เราก็เลยอะได้วาระโอกาสฤกษ์งามยามดีแต่อย่างใดนะคะ ที่จะมาแต่งหน้าผู้ชายเป็นสิวอีกครั้งหนึ่งความน่าอัศจรรย์คืออะไรรู้ปะความน่าอัศจรรย์ก็คือหนึ่งปีที่ผ่านไปสิวเรายังไม่หายเลยทุกคนนี่นะคะอ่ะให้ดูผิวหน้ากันก่อนว่าก็จะมีประมาณนี้มีสิวแล้วก็โอ้โหอันนี้ใหญ่มากๆนะทุกคนแล้วก็รอยสิวต่างๆนานาความเก๋ความไก่คืออะไรรู้ไหมสองสามวันมาเนี้ยเราแบบนอนดึกมากๆเนาะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองทำให้สิวขึ้นพอสิวขึ้นเราทำยังไงอีนี่ก็อ่ะสิวขึ้นโอเคงั้นเอาคอนเทนต์นี้ละกันมาแต่งหน้าผู้ชายเป็นสิวซะเลยไหนๆสิวก็ขึ้นแล้วนะสำหรับลุคที่เราจะแต่งหน้าในวันนี้นะเอาง่ายๆเลยก็คือเป็นถ้าจะเป็น everyday look เลยก็ได้นะเราแต่งก็ส่วนใหญ่เราก็จะแต่งประมาณนี้แหละเน้นปกปิดบ้างถ้าเกิดว่าได้ออกไปข้างนอกแต่ว่าช่วงนี้เราแบบว่าก็ต้องอยู่บ้านเนาะกักตัวหุ่นไปจ้ะเพื่อลดการพบปะผู้คนเพราะว่าสถานการณ์โควิดกันอย่างที่ทุกคนรู้ดีว่ามันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างทุกวันเลยเนาะโอเคถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะฮะทุกคน โอเคสำหรับอย่างแรกเลยที่เราจะลงนะก็คืออ่ะลงอันนี้ก่อนเพื่อให้หน้ามีความชุ่มชื้นเนาะ ตัวนี้นะคะตัวนี้คือ The Ingredient Cica Milk Mist Soothing Gel นะคะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะตัวนี้เนี่ยจะทำให้หน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อใสๆ กลิ่นก็อ่ะได้อยู่นะกลิ่นหอมดี โอเคแล้วก็จะลงไปบนผิวหน้าของเรา โอ๊ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอใส่ที่คาดผมแป๊บหนึ่ง นี่มาแล้วมันมี story นะทุกคนว่าทำไมเราถึงต้องใส่ที่คาดผมแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยตอนจบกันบางคนอาจจะใส่เพื่อให้แต่งหน้าง่ายแต่เรามันมีมากกว่านั้นไงเอออ่ะหน้าแห้งพอดีเลยนะคะหลังจากที่หน้าแห้งปุ๊บเราก็จะทาอันนี้ก็คือเป็นลิปนะคะเป็นลิปเชอร์รี่ทำให้ปากชุ่มชื้นทาก่อนที่เราจะลงแบบลงอ่าลิปสติกจริงนะ เพื่อเป็นการบำรุงผิวปากของเราให้มัน ชุ่มชื้นนะทุกคนนะ โอเค ทาลิปเสร็จแล้วบำรุงผิวปากเสร็จแล้วแล้วก็มาทากันแดดกันเลยดีกว่าสำหรับกันแดดที่เราเลือกในวันนี้นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคน Q-Paste ยู วี Expert Protection All Day Bright Tone Up Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกนะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่ากันน้ำคุมมันด้วยนะคะ คือเอาจริงๆอ่ะคนเป็นสิวส่วนใหญ่อ่ะก็แค่ต้องการปกปิดใช่ไหมให้มันแบบว่าดูดีขึ้นแล้วก็นอกจากจะปกปิดแล้วเนี่ยมันก็ต้องคุมมันด้วยเนาะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันดีว่าคนเป็นสิวอ่ะถ้าเกิดมันอุดตันมากๆมีน้ำมันในหน้ามากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจะรู้สึกหนักหน้าไงเออก็พยายามเลือกกันแดดที่คุมมันแล้วก็ เอส พี เอฟ สูงๆไว้เนาะเราก็จะมาลงกันแดดกันเลย อ่ะประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะสว่าง มันจะเป็นกันแดดที่ทำให้ผิวหน้าเราอะสว่างขึ้นมานะทุกคนนะ กันแดดหน้าแล้วก็ต้องกันแดดคอด้วยนะเอาจริงไม่ได้ทำคลิปแต่งหน้าแบบนี้นานมากๆเลยอะ คิดถึงเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้จะมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราออกไปถ่าย vlog ข้างนอกไม่ได้ไงเราก็ต้องแบบอ่าถ่ายคลิปอยู่ในห้อง จนกว่าเขาจะประกาศล็อกดาวน์เอ้ยจนกว่าจะประกาศเลิกล็อกดาวน์นะทุกคนเห็นไหมรู้สึกไหมว่าหน้ามันหน้ามันแบบสว่างมากขึ้น tone up มากขึ้นอะไรเงี้ยต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงเป็น รองพื้นนะคะสำหรับรองพื้นที่เราเลือกในวันนี้นะทุกคนก็คือตัวนี้นั่นเองตัวนี้ชื่อว่า Revlon Photoready Insta Filter นะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็นเป็น foundation เป็นรองพื้นหัวฟองน้ำอ่านจะให้ดูหัวก่อนโอ้โหสภาพก็คือรู้เลยว่าใช้มาอย่างสมบุกสมบันมากๆนี่เห็นปะเขาก็จะมีหัวมาให้ก่อนใช้นะทุกคนเราก็เขย่าเขย่าเขย่าแป๊บนึงก่อนแล้วก็ อ่ะไม่ออกละงงนะ แล้วก็หมุนตรงนี้ค่ะทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็น Revlon ตัวในตำนานเลยนะใช้มานานมากๆเบอร์นี้เป็นเบอร์สองหนึ่งศูนย์นะจริงๆแล้วว่า Revlon ตัวนี้เนี่ยมีเบอร์ให้เลือกเยอะมากๆใครที่สนใจอยากได้ก็ลองไปหาดูไปหาซื้อตามเคาน์เตอร์ไปลอง test ก่อนก็ได้ว่าผิวหน้าของเราเหมาะกับอ่าสีไหนเบอร์ไหนอะไรยังไงเนาะแล้วก็มันขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าเราต้องการจะแต่งหน้าไปในโทนไหนอะไรอย่างเงี้ยอืมเราสามารถเอาฟองน้ำเนี้ยทาไปกับหน้าได้เลยนะเพราะว่าเขาเคลมมาว่าฟองน้ำของเขาว่าลดการสะสมของแบคทีเรียด้วยเนาะขอกระจกแป๊บนึง เดี๋ยวเราก็จะลงไปก่อน ลงไปธรรมดาก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าตรงไหนที่มันจะต้องแบบ ปกปิดเพิ่มเติมไหมอะไรยังไง ความเคลมของเขาคืออะไรรู้ไหมตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะได้งานผิวที่ปกปิดแต่ไม่ได้ปกปิดมากเหมือนรุ่นเก่าๆของ Revlon อย่างที่ทุกคนรู้ดีว่า Revlon แบบโอ้ my god ปกปิดดีนะฮะใช้ได้แบบแต่งหน้ารับปริญญาอะไรเงี้ยที่ต้องอยู่ได้นานๆหรือแบบบางคนใช้ออกงานบางคนเป็นสิวก็ใช้ในการปกปิดสิวเนาะทำให้หน้าแบบว่าเออไม่มีรอยสิวมั่นใจมากขึ้นเดี๋ยวเราลงให้ดูแบบครึ่งหน้าก่อนละกันเนาะเกลียดคำว่าอะไรหรือปะเกลียดคำว่าขึ้นพาดคลิปว่าแต่งหน้าผู้ชายเป็นสิวแต่ดูเราแต่งตัววันนี้นะทุกคน เห็นปะเสื้อเอวลอยสุดนะ <laughs> อ๋อ เกลียดตัวเองอ่ะนี่อ่ะทุกคนอันนี้เราลงไปแล้วนะครึ่งหน้าเห็นไหมครึ่งหน้านี้นี่ค่ะทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่า มันก็ไม่ได้ปกปิดมากเดี๋ยวเรามาลงคอนซีลเลอร์ทับอีกรอบนึง อันนี้หน้าข้างที่ยังไม่ได้ลงนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลงอีกข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน โอเคทุกคนหลังจากที่เราไปลงมาทั้งหมดอีกด้านหนึ่งเนาะก็จะประมาณนี้เห็นไหมว่ามันก็จะไม่ได้ปกปิดมากแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นมีผิวมีความเป็นงานผิวอยู่อ่ะเดี๋ยวเราต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงเป็นคอนซีลเลอร์นะอ่าเก็บจุดที่เราต้องการรู้สึกว่าอ่ะมันชัดไปหรือเราไม่ต้องการให้มันมีอยู่บนหน้าเราสำหรับคอนซีลเลอร์ที่เราใช้ในวันนี้ ทายถูกไหม ตัวนี้ค่ะตัวเดิมนะคะทุกคน Clear Nose ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากๆแล้วก็ใช้มายาวนานมากๆนะหัวนี่สีสีมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมก็ไม่โฟกัสแล้วนะเราก็จะลงไปในจุดที่เราต้องการว่าเอ้ย รอยสิวมันชัดจังเลยเราไม่อยากให้มันมีอยู่บนหน้าเรา ประมาณนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เราลงคอนซีลเลอร์ไปแล้ว อยากจะบอกว่าลืมลืมลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาอะสำหรับคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะทุกคนที่เราใช้ในวันนี้นั่นก็คือตัวนี้จ้าศรีจันทร์ Skin Essential มาเดี๋ยวเรามาลงใต้ตากันเลยดีกว่า นอนดึกไงผู้ชายก็ทำไมคะเล่นเกมใช่ไหมนอนดึกลงเบาๆพอให้แบบ พอให้ตาดู ดูเหมือนคนนอนแปดชั่วโมงเต็มตอนนี้เราก็ สิวได้หายออกไปจากหน้าเราแล้วแต่ก็ยังคงแบบมีรอยอยู่ก็ให้มันดูแบบเรียวๆดูธรรมชาติเนาะเวลาแบบนัดคู่หรือออกไปข้างนอกมันก็จะได้ดูไม่โป๊ะจนเกินไปว่าเราแบบแต่งหน้าแต่ก็เอ๊ะอีนี่แต่งหน้าเหรอเอ๊ะแต่งหน้าสิแต่ทำไมแบบ เออทำไมผิวมันดูสวยจังดูจริงจังอะไรอย่างงี้เอออ่ะเดี๋ยวเราขอมาลงลงคอนิดนึงเนาะให้แบบ มาดูสว่างเท่ากันเนาะสำหรับ อ่าคอที่เราใช้นะคะเราใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ Maybelline Fit Me นะคะสีหนึ่งสองศูนย์กล้องมันน่าจะกลับปะตัวเล็กเพราะเราเราถ่ายกล้องหน้าเนื่องจากกล้องใหญ่เราอะมันสายอันนั้นมันยังไม่มาเว้ยทุกคนสาย ยู เอส บี อะมันยังไม่มาเราก็เลยต้องอัดในโทรศัพท์ไปก่อนเนาะกว่าจะมาส่งก็น่าจะอีกแบบว่าอีกสองสามวันเลยมั้งเนี่ย มาทุกคนหลังจากที่เราลงคอเสร็จแล้วเนาะเนี่ยหน้ากับมือคนละสีกันเลยอะ ดูสิโป๊ะไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาลงงานคิ้วกันดีกว่าเนาะ เราใช้ตัวนี้นะคะเป็น Innisfree สำหรับใช้ในการปัดขนคิ้ว ปัดให้มันฟูๆนิดนึงให้เหมือนแบบคิ้วเรียงตัวกันสวยเวอร์คิดว่าคลิปเนี้ยผู้ชายจะดูไหม <laughs> งงนะผู้ชายบอกงงอ่ะ ปัดคิ้วแล้วก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับการเขียนคิ้วเราก็จะใช้เป็น palette นะคะ จิ้ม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 ตัวนี้เป็นของ คิว Paste นะคะทุกคนบางคนสงสัยนะดูมาถึงสงสัยแล้วว่าทำไมไม่ใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Innisfree ใช่ไหม มันหมดทุกคนใช้จนหมดแล้วเขียนแบบให้มันพอดูมีสีก็พอแล้วไม่ต้องแบบเขียนเยอะมากเพราะว่าเอาจริงคิ้วเราอ่ะมันมันมันเข้มหมดแล้วไง มาทุกคนขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ลงไฮไลท์ดั้งนิดเดียวเอาแบบนิดเดียวนะ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลอีกแหละ เราเป็นคนชอบให้ดั้งพุ่งๆเนาะ ใครไม่ชอบหรือใครไม่อยากแต่งไม่มีก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยใช้ตัวเดิมนะคะ นี่สีแบบน้ำตาลน้ำตาล ลงตรงโคนหัวคิ้ว นิดหน่อย นิดเดียว อันนี้ไม่ซีเรียสนะคะทุกคนนะ อ่ะ ไปขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคน นั่นก็คือขั้นตอนของการปัดขนคิ้ว สำหรับการปัดขนคิ้วเราก็จะใช้เป็นของตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้เป็นของ Baby Bites นะคะ มีสองหัว นี่ค่ะทุกคน แล้วก็หยิบทิชชู่มา แล้วก็ซับ ซับไอตัวอันเนี้ยออกไป ซับออกไปเลยนะทุกคนนะ แล้วเราก็ทำการปัดขนคิ้วของเราให้มันแบบ ดู อ่ะ เท่านี้พอแล้ว เดี๋ยวเยอะกว่านี้มันจะดูแบบไม่ใช่ผู้ชายแล้ว แค่นี้ก็ไม่ใช่ผู้ชายแล้วนะเนี่ย เอาดีๆ อ่ะ ขั้นตอนจะสุดท้ายแล้วทุกคนมาลงลิปสติกที่ปากกันดีกว่า เห็นไหมว่าปากเราซีดมากนะสำหรับลิปสติกเราใช้ไปทั้งหมดสองแท่งนะคะ ตัวแรกก็คือตัวนี้ค่ะ Moonshot Moonshot สีตัวนี้มันจะแบบม่วงๆนิดนึง เดี๋ยวเราแบบว่าอ่ะ test ให้ดูก่อนเนาะ นี่ค่ะทุกคนสีมันก็จะมีความแบบม่วงๆ แต่พอมันไปอยู่ที่ปากมันสวยมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะลงนะคะ ตัวนี้เป็นของ Mistine นะคะ มันลดราคาอยู่ในวัตสัน เราก็เลยแบบว่าอ่ะลองซื้อมาเห็นมันราคาถูกดี มันจะเป็นเนื้อแบบเนี่ยเนื้อฉ่ำๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยโอ้สีนี้สวย อ่ะเดี๋ยวเรามาลงกันเลยดีกว่าเนาะ มาทุกคนเราจะลงเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวเป็น Moonshot นะ ลงไปเมมไปนะ ไม่ต้องเข้มมากนะคะ คุณผู้ชาย อ่าเราก็จะลงเป็นตัว Mistine ตัวนี้ ต่อ นิดเดียวพอ เพราะว่ามันมันฉ่ำมากๆ แล้วเรามาเกลี่ยกัน อ่ะ ใครไม่ชอบแดงก็เม้มออกไปนิดนึงก็ได้เนาะ นี่ทุกคนก็จะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู finish look กันดีกว่านะคะทุกคน ไปจ้า โอเคครับทุกคนสำหรับ finish look ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วแต่เลยว่าทุกคนจะไปทำทรงผมอะไรหรือแต่งตัวยังไงเนาะสำหรับเราจำได้ไหมว่าเราบอกไปเมื่อต้นคลิปที่เราต้องคาดผม เพื่อที่พอเราถอดที่คาดผมเสร็จปุ๊บผมมันก็จะออกมาประมาณนี้เลยเว้ยทุกคนซึ่งไม่ต้องเซ็ตไม่ต้องไดร์ไม่ต้องเป่าไม่ต้องหวีไม่ต้องอะไรเลยแค่แบบ พอถอดเสร็จใช่ปะเราก็แบบ สางๆแค่นี้พอก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้เลย ซึ่งเราโอเคมากๆ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราอินกับผมแบบ ผมเปิดหน้าแล้วก็แบบตกตกหน้าอะไรอย่างเงี้ย เออรู้สึกว่าแบบมันมันน่ารักนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคนที่ดูคลิปนี้หรือมีปัญหาเรื่องสิวก็เอาไปแต่งหน้าไปฝึกแต่งกันได้เนาะเอาจริงเราก็ยังไม่ได้แต่งหน้าเก่งขนาดนั้นหรอกแต่เราก็พอมี skill อยู่บ้างหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนดูเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องลาไปแล้วเนาะใครชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe และที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกล่องกิ้งกล่องเวลาอัพคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เห็นไหมผมหน้าผมหน้าผมหน้ามันก็จะแบบนี้ทุกคน ซึ่งเราชอบ